พี่เดียว เดี๋ยววันนี้จะพาพี่เดียวไปอาบน้ำที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้หลังจากส่งน้องๆไปโรงเรียนแม่แหม่มก็พาพี่เดียวมาอาบน้ำช่วงที่ผ่านมาอากาศหนาวไม่ได้พาพี่เดียวมาหลายวันเลยค่ะที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วต้องจองคิวก่อนล่วงหน้าเพื่อสะดวกในการนำน้องหมาน้องแมวมาอาบน้ำโทรจองคิวได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง แปด แปด นะคะวันนี้จองพี่เดียวหนึ่งคิวส่วนพี่ใบหม่อนมาเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจพี่เดียวอาบน้ำด้วยค่ะเพราะว่าถ้าอยู่บ้านคนเดียวพี่ใบหม่อนจะเหงาสองวันที่แล้วพี่ใบหม่อนอาบไปเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนรักมองหน้ากันให้กำลังใจกันตลอดการอาบน้ำนะคะแต่เหลือกันสองตัวพวกเขาทั้งสองก็รักกันมากเลยค่ะเวลากลางคืนก็ต้องนอนใกล้กันตลอดเลยการอาบน้ำที่สำคัญคือต้องใช้แชมพูที่เหมาะสมกับน้องหมาอาบให้สะอาดแล้วก็ต้องไดร์ขนให้แห้งหลังอาบด้วยนะคะอาบสะอาดเรียบร้อยรอต้อนรับน้องกลับจากโรงเรียนตอนเย็นค่ะเป็นไงครับพี่เดียวขนนุ่มไหม
ตั้ง
อืม
หอมไหมครับ
หอมครับ
โอ้โหพี่เดียวไปเสริมหล่อมาวันนี้
แหละ